แล้วหัวไวคะ
ระวังระวังระวัง
เขาเป็นกระจกตาอะไรเขาจะทำตาม
ได้กระจกเงาค่ะ
เป็นกระจาย หัวเราะด้วยไง
ทำช้าๆสิคะตรงนี้
ไหนๆเอาลองทำดิ
ยกมือเร็วยกมือ
เอาลองทำดิช้าๆทำช้าๆช้าๆช้าๆ อ่ะค่อยๆลงค่อยๆลง
โอเคโอ้ย เขาเป็น แปะแล้วต้องแปะแล้วเพื่อนที่ขยับได้ก็ต้องไปเชื่อคนที่แปะ
ตอนนี้มากินร้านลูกไก่ทองที่
ไก่ทอง
เด็กจิ๋วเคยกินไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เคยจ้ะ
เคยค่ะ
เคยแล้วค่ะตอน
เคยสิตอนที่อยู่ในรถนะปอยถามว่าน้องพิมเคยกินไหมน้องพิมบอกร้านอร่อยมาก
เคยที่ไปเอ็มพารากอนไงอันนี้ที่เอ็มโพเรียไอเอ็มพอเทีย
มันจะเป็นเพื่อนนะถือ อย่างนี้คือข้ามแบบนี้คือถูกต้อง
ตัวอะไรวะ อ่านออกไหม
หนูไม่รู้จักค่ะจิ๋ว
ยำแห้งอะไรเนี่ย
ยำแห้ง
ยำแหนมหนูรู้จักมาข้าม
แหนม
ข้าม
ไม่อังต้องดูน้องพิมพ์ใบแล้วทายอังไม่เล่น
อันนี้คืออะไร กิน
ผัด
มีเสียงฉี่จีด้วย
พูดได้พูดได้
ทอด
พูดได้พูดได้
ทอดเลย
ผัด
ทอดเป็ด ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งเลย
นี่คือใบไปเลยผิดกติกาลูก
ไม่ได้ดูดิขี้โกงเด็กจิ๋ว
ที่น้องพิมชอบกินขนมปังอะไรขนมปังอะไรที่ชอบกิน
มันป้องหมูหยอง
ไม่ใช่ที่มันเป็นเส้นๆน่ะ ขนมปังอะไรที่เอาไปทอดอ่ะ
ขนมปังไส้กรอก
ไส้กรอกอะไรไส้กรอกที่อยู่ภาค จังหวัด จังหวัดขอนแก่นอยู่ภาคอะไร ภาคอะไร
เก้าเหนือ
ไม่ใช่ทางเนี้ย
7 6 5 4 3กันนะ
ข้ามแล้วข้ามหมดเวลาหมดเวลา
โอ้ย
โอ้ย
จิ๋วนี่คืออะไรครับเด็กจิ๋ว
เป็นเกี่ยวกับอะไรพวกคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่รู้ค่ะ มันคืออะไรคะแม่
น่าจะ
ปังเย็นภูเขาไฟลูก
จิ๊บจิ๊บ
จริงเดินไม่ทั่วเลยอ่ะ
บางเย็นเขา
คือแบบเยอะมากอ่ะพี่
ไอ้ตรงเม็ดเม็ดอร่อยลูกเม็ดเม็ดเห็นไหมมันจะมีเม็ดเม็ด
อ้าปาก
เม็ดเม็ดเม็ดน่ะลูก
เนี่ยเหรอ
เม็ดเม็ดคอลลาเจนใสๆอ่ะเม็ดใสๆอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตักเลยนั่นแหละ เอาเข้าปากเลยมันกรึบๆไงนึบๆเหมือนกินเยลลี่อ่ะ
อร่อยไหม หนูชอบไหมเหรอมุกแบบนี้
ไข่มุกอ่ะมันก็คือไข่มุกในชาเย็นอ่ะ
อร่อยไหม เนี่ยนี่เด็กเจาะกันตรงนี้จนเป็นวาวไปแล้วนะป้อยเดี๋ยวใกล้จะล้มแล้วทำไงดี
หมุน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 
ตายละ
ฮะหมุนเหรอหมุนเอาหมุนหมุนเอาหมุนหน่อย
หมุนหมุน
เอาหมุนให้ไปเฉาะตรงนู้นด้วยอ่ะ โอ้โห
เป็นเมืองไทยอ่ะอาทิตย์เหรอครับ
มือพิมพ์นะ
อืม
กี่มือพิมพ์
ไม่ใช่
จริงเหรอ?